มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครึ่งชีวิตของหวังเสี่ยวหมิง ซือเฟิ่งเฉินเดินเข้าห้องหับ ล้วงหยิบม้วนบันทึกจากในช่องลับของตู้เสื้อผ้า หอบมาที่หน้าโต๊ะหนังสือ พลิกอ่านดู นี่เป็นม้วนบันทึกเกี่ยวกับจ้าวล่าเยี่ยและจิ่งจิ่ว เมื่อปีก่อนกรมสถิตธรรมหยุดการตรวจสอบ ม้วนบันทึกถูกเก็บเข้าคลังเก็บสิ่งของ จวบกระทั่งเมื่อหลายสิบวันก่อนเขาค่อยนำกลับบ้าน พอพลิกม้วนบันทึก ภาพและตัวหนังสือภายในล้วนท่องจำขึ้นใจ นั่นเป็นชีวิตเจ็ดสิบสี่ชีวิต ภาพเหล่านั้นผ่านตาของเขา จากนั้นทับซ้อนกับเหตุการณ์เมื่อหลายปีก่อน ผู้บำเพ็ญเพียรสามารถฆ่าคนตามอำเภอใจหรือ ซือเฟิ่งเฉินปิดม้วนบันทึก เงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว เราจะไม่ปล่อยให้สำนักเขาเขียวปรากฏไท่ผิงจินหยินคนที่สองขึ้น เขามีความรู้สึกในแง่ลบต่อสำนักเขาเขียว เมื่อหลายปีก่อนเขาดูแลกรมสถิตธรรมสาขาเมืองเฉาหนัน เห็นพฤติการของศิษย์ยอดเขาสองลืมเลือน สำนักเขาเขียว ยิ่งเป็นการตอกย้ำความคิดของเขา นี่สมควรบอกว่านิยมการฆ่าฟัน พฤติการของสำนักเขาเขียวต้องก่อเหตุเภทภัยกระทบถึงมวลมนุษยชาติ จ้าวล่าเยี่ยมีพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียร ไม่ว่าศักดิ์ตำแหน่งและพฤติการ ทำให้เขานึกโยงถึงเภทภัยเมื่อครั้งกระโน้น ดังนั้นจ้าวล่าเยี่ยต้องตาย เขาไม่บอกเรื่องนี้ต่อผู้ใด เนื่องเพราะเรื่องของไท่ผิงจินหยินเป็นความลับสุดยอดในแวดวงผู้บำเพ็ญเพียร ทั้งเป็นจุดด่างพร้อยของสำนักเขาเขียว หากว่าเขายกอ้างเหตุผลข้อนี้ ทุกผู้คนคงเข้าใจว่าเขาเสียสติ ต้องไม่มีผู้ใดยอมเชื่อ สำนักเขาเขียวยังจะฆ่าเขาด้วย ความจริง เขาคิดเข้าเฝ้ากษัตริย์ บอกเล่าความวิตกกังวลของตนเอง คิดไม่ถึงกุ้ยเฟยเหนียงเหนียงไม่เบิกตัวเขาเข้าวังอีก เมื่อไม่ได้เข้าเฝ้า เขายังจะทำอย่างไรได้ หนึ่งปีมานี้เรื่องที่เขาเฝ้าครุ่นคิดคือจะฆ่าจ้าวล่าเยี่ยอย่างไร แต่นึกหาวิธีไม่ออก จวบกระทั่งเมื่อวันก่อนเขาอยู่ว่างไร้เรื่องราว จัดแจงม้วนบันทึกช่วงล่าสุด พลันพบเห็นปัญหาข้อหนึ่ง ยาเม็ดตัดจากในวังเป็นกรมสถิตธรรมจัดหาให้ หลายวันนี้ใช้น้อยไปหลายเม็ด หลายปีนี้ฮ่องเต้เพียงโปรดปรานหูกุ้ยเฟย เมื่อลดการใช้ยาเม็ดตัดจาก ไม่ว่าผู้ใดล้วนคาดเดาออกว่าหมายถึงอันใด เขาถึงกับตั้งข้อสงสัยว่าฮ่องเต้ไม่คิดปิดบังเรื่องนี้ เขานึกหาวิธีติดต่อกับวังไท่จื่อ ปรากฏว่าสร้างความตื่นตระหนกแก่อีกฝ่ายยิ่ง ปฏิกิริยาของวังไท่จื่อทำให้เขาพบเห็นความโฉดเขลาของไท่จื่อกับขุนนางที่ใกล้ชิด กลับดูไม่ออกว่านี่เป็นการหยั่งเชิงของฮ่องเต้ ไท่จื่อเช่นนี้ย่อมสมควรหลอกใช้สักครา เสียงแอ๊ดเมื่อประตูตึกถูกผลักเปิดออก ซือเฟิ่งเฉินตื่นจากห้วงความคิด เก็บม้วนบันทึกไว้ที่เดิม เดินออกจากห้อง ชายหนุ่มที่แต่งกายเช่นเด็กรับใช้ผู้หนึ่ง ปิดประตูตึกหมุนตัวกลับ พอพบเห็นเขาต้องกล่าวด้วยความยินดีว่า อาจารย์ท่านกลับมาแล้ว ขาของชายหนุ่มพิการอยู่บ้าง ทั้งหิ้วตะกร้าผัก จึงเดินอย่างยากลำบาก ซือเฟิ่งเฉินกล่าวว่า เราไม่ทราบบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าได้เรียกเราว่าเป็นอาจารย์ ชายหนุ่มรับคำ มองดูสีหน้าของเขา เรียกอย่างระมัดระวังว่า อาจารย์ ซือเฟิ่งเฉินอดยิ้มไม่ได้ ชายหนุ่มพอเห็นรอยยิ้มของเขา ต้องเกิดความยินดี กล่าวว่า ข้าพเจ้าซื้อผักกาดขาวที่สดใหม่มา คืนนี้จะผัดกับเนื้อตากแห้ง ซือเฟิ่งเฉินความจริงคิดบอกว่าตนเองรับประทานมาแล้ว แต่พอเห็นรอยยิ้มของเขา ได้แต่กล่าวว่า ไม่ต้องมาก ซือเฟิ่งเฉินมองดูเงาร่างเล็กผอมที่สาละวนวุ่นวายอยู่ข้างเตา ดวงตาทอแวววิตกกังวลขึ้น ชายหนุ่มนี้เรียกว่าหวังเสี่ยวหมิง เป็นกำพร้าที่เขาเก็บมาจากซากปรักหักพังเมื่อหลายปีก่อน ปีนั้นสำนักกระบี่ประจิมกับสำนักคุนลุ้นนัดต่อสู้ เปิดศึกกันที่เขาฟุหนิว สุดท้ายทั้งสองฝ่ายจับมือคืนดีกัน แต่ว่าสำนักทั้งสองหารู้ไม่ว่า หลังจากการศึกเกิดควันหลง ค่ำคืนนั้นฝนตกหนัก หินดินไหลบ่าลงจากภูเขา กลบกลืนหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แน่นอนต่อให้พวกเขาล่วงรู้ก็ไม่ใส่ใจ เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ทราบเกิดขึ้นในแผ่นดินใหญ่กี่ครั้ง ราชสำนักกับค่ายสำนักฝ่ายธรรมะล้วนมีประสบการณ์มา กรมสถิตธรรมเป็นหน่วยงานที่คอยตามล้างตามเช็ดให้กับเหล่าผู้บำเพ็ญเพียร ตอนนั้นซือเฟิ่งเฉินยังเป็นขุนนางระดับกลางของกรมสถิตธรรมคนหนึ่ง เขามองดูภาพความเสียหายทั่วภูเขา เกิดความรู้สึกอับจนปัญญา ตามประเพณีปฏิบัติที่ผ่านมา ราชสำนักจะทำการชดใช้ให้กับชาวบ้านแทนค่ายสำนักทั้งสองฝ่าย ขุนนางท้องถิ่นที่รักราษฎรราวกับลูกหลาน จะช่วยปลูกสร้างบ้านเรือนให้ใหม่ ปัญหาอยู่ที่ผู้คนทั้งหมู่บ้านล้วนตายสิ้น จะชดใช้เงินให้กับผู้ใด ปลูกสร้างบ้านให้ผู้ใดอยู่อาศัย ขณะที่เขาตระเตรียมจากไป ในกองดินโคลนบังเกิดเสียงร้องไห้อย่างแผ่วเบา อ่อนล้าดังลอดออกมา ค่อยทราบว่าผู้คนไม่ได้ตายหมดสิ้น ซือเฟิ่งเฉิน อุปการะทารกชายที่ถูกก้อนหินทับขาหักผู้หนึ่ง เพื่อให้เขามีชีวิตอยู่อย่างสงบสุข จึงตั้งชื่อธรรมดาให้ชื่อหนึ่ง นับแต่นั้นเป็นต้นมา หวังเสี่ยวหมิงก็ติดตามเขา นับจากอวี้โจวจนถึงเฉาหนัน จนถึงเทพธานี ทำงานเบ็ดเตล็ดเล็กน้อย ซือเฟิ่งเฉินไม่ได้สอนอันใดให้กับเขา กระทั่งหนังสือหนังหาก็ไม่สอนให้ ตอนนี้หวังเสี่ยวหมิงทำงานเบ็ดเตล็ดในห้องคลังเก็บสิ่งของของกรมสถิตธรรม ทุกเดือนมีวันหยุดสองวันจะกลับมาหาเขา อาจารย์อาหารปรุงสุกแล้ว ในห้องครัวบังเกิดเสียงของหวังเสี่ยวหมิงดังลอดออกมา ซือเฟิ่งเฉินยกชามข้าวสวยขึ้น มองดูผักกาดขาวผัดเนื้อตากแห้งที่วางอยู่ในถาดนั้น กล่าวว่า หลังจากนี้อย่าได้ใช้เงินพร่ำเพรื่อ เขาแม้มีเงินเดือนไม่น้อย แต่ส่วนใหญ่ใช้ไปในทางอื่น ย่อมไม่ได้ให้เงินกับหวังเสี่ยวหมิง หวังเสี่ยวหมิงกล่าวอย่างยิ้มแย้มว่า เนื้อตากแห้งเป็นเจ็ดสิบสองมอบให้ไม่ต้องใช้เงิน ซือเฟิ่งเฉินทราบว่า เจ็ดสิบสอง เป็นช่างแรงงานคนหนึ่ง จึงไม่ได้กล่าวอันใด หลังอาหาร หวังเสี่ยวหมิงยกน้ำชามาถ้วยหนึ่ง กล่าวว่า อาจารย์ดื่มชา ซือเฟิ่งเฉินรับถ้วยชามาจิบคำหนึ่ง หยีตาลงอย่างพึงพอใจ หวังเสี่ยวหมิงทราบว่าซือเฟิ่งเฉินอารมณ์ดี จึงถามอย่างระมัดระวังว่า อาจารย์ เมื่อใดข้าพเจ้าค่อยร่ำเรียนจากท่าน ซือเฟิ่งเฉินลืมตาขึ้น ถามว่า เจ้าคิดร่ำเรียนกับเรา ถูกแล้ว ซือเฟิ่งเฉินเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ความจริงแล้วเจ้ายังไม่ทราบ เจ้าเมื่อวัยเด็ก เราขอให้ผู้คนตรวจดูเจ้า เจ้ามีโครงกระดูกที่ไม่เลว เหมาะสำหรับบำเพ็ญตน หวังเสี่ยวหมิงผุดลุกขึ้น ร่ำร้องอย่างโกรธแค้นว่า ข้าพเจ้าไม่บำเพ็ญตน ข้าพเจ้าคิดฝึกคลี่คลายคดีกับอาจารย์ท่าน ซือเฟิ่งเฉินจ้องมองดวงตาของเขา กล่าวว่า ที่พวกเราต้องเผชิญเป็นผู้บำเพ็ญเพียร หากเจ้าคิดฝึกคลี่คลายคดีกับเรา ต้องบำเพ็ญตนให้กล้าแข็งกว่าพวกมัน ครั้งกระโน้นเราเข้าสังกัดสำนักซำเซ็งด้วยเหตุผลนี้ น่าเสียดายพรสวรรค์ของเรามีจำกัด ไม่มีความรุดหน้าอันใด แต่ว่าเจ้าสามารถ สามวันให้หลัง จ้าวล่าเยี่ยเดินทางไปยังหุบเขาเขียวกระหึ่มแต่ผู้เดียว หุบเขาเขียวกระหึ่มเป็นชื่อทั่วไป บ่งบอกว่าทิวทัศน์ธรรมดา ธรรมดาจนไม่คู่ควรให้กับการตั้งชื่อพิเศษ มิหนำซ้ำเส้นทางเข้าหุบเขาก็ลาดชัน ต่อให้เป็นฤดูกาลท่องเที่ยวก็ไม่มีผู้คนย่างกรายมา ต่อให้เป็นเส้นทางลาดชันกว่านี้ก็ไม่มีปัญหาต่อผู้บำเพ็ญเพียร ดังนั้นผู้บำเพ็ญเพียรสามารถเห็นทิวทัศน์มากกว่าผู้คนทั่วไป แน่นอนบางครั้งยังประสบอันตราย ในหุบเขาเขียวกระหึ่มมีลำธารสายหนึ่ง ที่ริมธารมีอารามพรตที่ไม่ได้บูรณะมานานหลายปีหลังหนึ่ง นางเดินเข้าอารามพรต ค่อยพบว่าในอารามพรตมีขบวนพยุหะขบวนหนึ่ง